สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม DMC ทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะคะ ในรายการธรรมศึกษา ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนต่อจากเมื่อวาน เพื่อเพิ่มพูนปัญญาบารมีของเราให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในครั้งที่แล้ว พระอาจารย์ได้ให้ความรู้เรื่องอกุศลกรรมบท ทางกายกรรม และทางวจีกรรม ทางวจีกรรมนอกจากจะมีมุสาวาทและปิสุณวาจาแล้ว ยังมีต่ออีกนะคะ ขอเชิญทุกท่านติดตามได้จากพระอาจารย์กันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมรายการ DMC ทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระมหาประพฤติพุทธิชโย
อาตมาภาพพระมหาสรรเสริญสุตตชโย
ครับวันนี้เรามาพบกันเป็นคาบที่สองใช่ไหมครับคาบที่สองของวิชากรรมบถ
ครั้งที่สองครับ ใช่ครับผม
ธรรมศึกษาเอก ในวันนี้เราจะเรียนรู้ตั้งแต่เรื่องอภิชฌาเป็นต้นไป เรามาว่ากันเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมว่าในเรื่องของอภิชาก่อนครับ
อภิชฌานะครับ
ครับผม เจตนาเป็นเหตุละโมบในเมื่อเห็นสิ่งของของผู้อื่นแล้วเพ่งเล็ง
ครับ
โดยน้อมเข้ามาหาตนว่า ทำอย่างไรหนอของนี้จะพึงเป็นของเราชื่อว่าอภิชา
ครับ นี่จัดเป็นอภิชฌาเลย
คือพูดง่ายๆคือหมายถึงว่า
ครับ
พอเห็นสิ่งของเขาปุ๊บเนี่ยอยากได้
อยากได้
พออยากได้ปุ๊บมันน้อมเข้ามาหาตนทันทีเลยครับว่า
อ๋อ
ทำอย่างไรหนอสิ่งของสิ่งนี้ จะต้องเป็นของเราให้ได้
ครับคิดเอามาเป็นของตน
พอ ใช่ครับทั้งที่ไม่ใช่ของตนเองแต่ก็คิดมาเป็นของตน
ครับ
ก็กลายเป็นว่าอภิชาทันทีครับ
ครับผม
นะครับ
และที่จัดไม่ถึงกรรมบถเลยครับ
ที่ไม่เป็นกรรมบถใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เขาบอกว่าแต่ถ้าเห็นสมบัติของคนอื่นแล้ว
ครับ
ไม่คิด เอามาเป็นของตนเพียงแต่ ได้ยินว่าผู้ใช้สมบัติเช่นนี้มีบุญหนอ
ครับ ครับผม
เราควรได้ใช้ สักชั่วคราวหรือว่าเราควรได้รับของเช่นเดียวกันนี้อย่างนี้เป็นเพียงกรรมเท่านั้นไม่จัดเป็นกรรมบถครับ
ครับ ครับ ครับจัดเป็นเพียงแค่กรรม
ใช่ครับแค่ว่า พอเห็นเขาปุ๊บในใจก็ไม่ได้ละโมบที่อยากจะได้ของเขา
ครับ
แต่ก็คิดว่าคนที่ได้ใช้เนี่ย
เป็นคนมีบุญหนอ
เป็นคนที่มีบุญหนอ
ครับ
เราควรได้ใช้บ้าง
เราน่าจะได้บ้าง
เราน่าจะได้บ้างอันนี้คือถือว่าจัดเป็นเพียงแค่กรรมครับไม่ถึงเป็นกรรมบถนะครับ
กรรม ครับ ครับผมสมกับคำของพระอรรถกถาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าแม้ความโลภจะเกิดขึ้นในสมบัติของผู้อื่นนะครับก็ยังไม่จัดเป็นกรรมบถตลอดเวลาที่ยังไม่น้อมเข้ามาเป็นของตนฉะนั้นหนอของนี้พึงเป็นของเรา ครับผม อภิชฌาจะสำเร็จกรรมบถได้ต้องประกอบด้วยองค์สองอย่างนะครับผม
องค์สองอย่างนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับ หนึ่งสิ่งของของบุคคลอื่น
ก็คือไม่ใช่ของเรานั่นเองนะเป็นของคนอื่นนะฮะ
เป็นของ ครับเป็นของคนอื่นนั่นเองครับผม สองการน้อมมาเพื่อเป็นของตน
นี่ก็คือการใช้ใจคิดละ
นี่ ครับผม
น้อมมาละ
อภิชามีโทษมากจัดมีเท่าไหร่ครับ
มีเหตุอยู่3ประการครับ
ครับประการที่หนึ่งครับ
ประการที่1เลยนะครับสิ่งของที่เพ่งเล็งมีค่ามากครับ
ครับผมแสดงว่าต้องเป็นของมีค่ามากถึงจะมีโทษมาก
ต้องเป็นของที่มีค่ามากครับไม่ว่าจะเป็นเพชรพลอยเงินทองอะไรพวกนี้เพชรนิลจินดา
เพชรนิลจินดา ประมาณนี้
ใช่ครับทรัพย์สินที่มีค่าทั้งนั้นนะครับ
ครับ ครับผมประการที่สองแล้วครับ
เจ้าของเนี่ยมีคุณมากครับ
โอ้เจ้าของเป็นคนมีคุณธรรม
มีคุณธรรมเป็นผู้มีศีลทีครับ
ครับผมประการที่สามนะครับ
ประการที่3ผู้เพ่งเล็งมีกิเลสแรงกล้าครับ
โอ้โหมีความอยากได้แรงกล้า
คือมีตัณหานั่นเองนะครับ
อยากได้อย่างแรงว่างั้นเถอะ
อย่างแรงเลยนะครับ
ครับผมความอภิชาความเป็นมาไงมีความอยากได้รุนแรงขนาดไหนมีนิทานประกอบ
ลองเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
ในสมัยนั้นนะฮะเศรษฐีท่านหนึ่งเนี่ยโอ้ยสะสมทรัพย์สมบัติมาอย่างมาก แล้วก็ตายไปเมื่อสะสมทรัพย์มาก็ตาย
ตาย อ๋อ
ยังไม่ได้ใช้ทรัพย์เลย
คือมีเงินทองมากมายบ้างงั้นเถอะ
ครับผมทรัพย์ที่ตนเอง ตายแล้วไม่สามารถที่จะเอาไปได้
โอ้
ครับก็ตกมาถึงตระกูลลูกตระกูลหลานในงานนี้
น่าเสียดาย
ลูกหลานก็รู้ว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายที่สะสมทรัพย์ในล่วงลับไปแล้ว
อ่ะ
ก็ มาดูเด้มาเปิดประตูทองประตูเงินครับประตูสมบัติ
ประตูสมบัติใช่ไหมฮะ เขาเรียกว่าอะไรครับ
ผู้ดูแลคลัง
เขาเรียกว่าผู้ดูแลคลังนั่นเองนะครับ
ครับ ก็ให้คนดูแลคลังมาเปิดดูนะ ผู้ดูแลคลังเปิดดูโอ้โหทรัพย์สมบัติเพียบเลยเจ้านายทำไงดี เศรษฐีใหม่ผู้เป็นลูกก็คิดว่าแม่ บรรพบุรุษของเรานี่สะสมทรัพย์มาอย่างมากมาย
ก็เริ่มคิดว่าที่จะ
ครับ แต่ในที่สุดก็เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้ แสดงว่าเสร็จแล้วแน่งานนี้ ก็คิดว่าเราจะเอาทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากเนี่ย
เอาไปใช้
ไปปะสร้างปราสาทที่หรูหรานะครับสร้างคฤหาสน์
โอ้ แสดงว่าเขาเนี่ยรวยอย่างมากเลยนะ
ครับ
รวยที่ว่าเงินทองนี่ไม่รู้จะไปใช้แบบไหนแล้วมันคือมัน
ครับ
ใช้จนพูดง่ายคือแบบไม่รู้จะใช้ยังไงแล้วครับมันไม่หมดสักทีอ่ะ
ครับขนาดคนดูแลคลังก็บอกว่าโอ้โหเจ้านาย
เงินเยอะมาก
ครับเงินนี่เยอะแยะคนที่ตายไปแล้วไม่มีใครเอาไปได้หรอกมีแต่บุญกับบาป
เออ
นะคนดูแลคลังยังรู้เรื่องบุญเรื่องบาปนะครับผมแต่ว่าลูกคู่เป็นเศรษฐีคนใหม่
ยังคิดได้นะ ลูก
เราจะเอาไปสร้างคฤหาสน์ที่หรูหราราคาแพงจะไปสร้างปรำเอาไว้
ให้เขามาเต้นรำใช่ไหมฮะประลำ
ทานข้าวนะเพื่อประกาศความร่ำรวยประกาศศักดาของตัวเองเนี่ยอะไรเงี้ย
อ๋อ พูดง่ายคือถ้าเพื่อนภาษาของเราบอกว่าอวดรวย
ครับอวดรวยครับ
อวดรวยมีทรัพย์สินเงินทองนี้นะ
ครับจะหาสาวงามมาปรนนิบัติโดยเฉพาะวันเพ็ญเนี่ย ก็จะจ่ายทรัพย์เป็นจำนวนมาก
อ๋อจ่ายทรัพย์จำนวนมากนี่เพื่อว่า
นะเพื่อเป็นค่าอาหาร
อาหารในการ
ครับผม
กินแต่ละมื้อ
ครับแล้วก็ไปบอก จ้างคนให้ไปประกาศว่าว่าวันนี้นะก็จะมีท่านเศรษฐีคนใหม่นี่
อืมอืม
จะขึ้นไป
ที่ปะลำ
ขับที่ประรำเพื่อไปทานอาหารโชว์ใครอยากมาดูความร่ำรวยของท่านเศรษฐีก็มา
ขนาดกินข้าวยังมีลีลานะ
ครับ ก็คนรับใช้ก็เดินไปประกาศตามตลาด
เออ
ทีนี้เขาก็แห่กันมาดูในงานนี้
เนาะไม่เคยเห็นเศรษฐีใช่ไหมฮะ
ครับโหไม่เคยเห็นเศรษฐีอะไรจะทำอะไรอลังการขนาดนี้นะ
อ่า
ปกติอยู่บ้านข้าวเหนียวส้มตำก็ อยู่ฮะ
อยู่แล้วอร่อยละ
แต่อันนี้โอ้โหเศรษฐีจะโชว์ความร่ำรวยของตน
ใช่
นะโชว์ความร่ำรวยของตน ก็ มีคนยากจนอยู่สองคนนะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน
อืม โอ้โห
อีกคนหนึ่งอยู่บ้านนอก
อ่า
อีกคนหนึ่งอยู่ในเมือง ก็รู้จักกันมานาน
รู้จักกันมานาน
ไอ้คนที่อยู่บ้านนอกคือมีอาชีพหาฟืน
หาฟืนนะฮะ
ครับหาฟืนเนี่ยก็ หาฟืนแล้วก็จะมาเยี่ยมเพื่อนในตัวเมืองหน่อยวันนั้น
อ๋อ
ครับ
บังเอิญ
บังเอิญเพื่อนจะไปดู การโชว์ลีลารับประทานอาหารของท่านเศรษฐี
อืม
ตัวเองก็มาเพื่อนเขาก็ชวนเมื่อชวนก็ต้องไปในงานนี้ครับ
ใช่ใช่
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
คนที่อยู่บ้านนอกเพื่อนที่อยู่บ้านนอกนี่ไม่เคยเห็นอาหารรสโอชะ
อ้าวเหรอ ก็อยู่บ้านนอกนะครับมันจะไปเคยเห็นได้ไงใช่ไหมฮะ
ครับ ครับเพิ่งมาเยี่ยมเพื่อนเพื่อนก็มาพามาดูก็ไม่เคยเห็นอาหารเราจะโอชะขนาดนี้นะ
อืม ว่าแล้วก็ไปเถอะ
ครับไปดูกัน
ไปดูนะฮะ
ท่านเศรษฐี จะกำลังจะโชว์ลีลาในการรับประทาน คนนางงามที่มาบำรุงบำเรอกำลังเปิดหม้อ
โอ้โหอาหาร
ครับหม้ออาหารหม้อแกงโอ้โหกลิ่นโอชะที่เรียกกลิ่นหอม
ฟุ้งเข้าไปแตะจมูกของ
ครับ ครับกลิ่นขจรกระจายแล้ว หอมฮะ
เข้าไปแตะจมูกของใครครับ
ครับแต่จมูกของนะ
อ๋ออ๋อชายหาฟืนครับ
ชายหาฟืนนะ โหได้กลิ่นแล้วอยากจะทานข้าว
อยากให้ได้เลยโอ้ย
อภิชาครอบงำอภิชาครอบงำเนี่ยอยากจะได้สักช้อนก็ยังดีอ่ะ
นี่นะครับอภิชาครอบงำของจริงครับ อ่าใช่สักช้อนก็ยังดี
ก็เลยเกิดอาการหิวมีความอยากมากเลยบอกเพื่อนที่อยู่ในตัวเมือง ขอท่านเศรษฐีให้เราขออาหารจากท่านเศรษฐีให้เรา
อืม
หิวมาก
ไม่ไหวละ
ครับถ้าไม่ได้นี่ตาย
ไม่ไหวไม่ได้ตาย
ตายอย่างเดียวเลยบอกไม่ได้ตาย
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเพื่อนบอกช่วยหน่อย เพื่อนก็เกรงใจเนาะ
อืมใช่เกรงใจ
ก็เลย ไปตะโกนนะเขากำลังจะโชว์ลีลาก็ตะโกนออกไปเลยนะ
ตะโกนว่าไง
เอาท่านเศรษฐี
อย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งทาน
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษว่า stop
อย่าเพิ่งทานนะเพื่อนของเรามาจากบ้านนอก เจอลีลาของท่านแล้วโอ้โหลีลาสวยงามเหลือเกิน
เออ
อยากจะขออาหารส่วนนั้นมาบ้าง
อืม
ท่านเศรษฐีว่าไง
เป็นสติว่าไงล่ะ
ไม่ได้หรอกเราให้ไม่ได้
เราไม่ให้ไม่ได้
ถ้าให้เดี๋ยวคนอื่นก็จะขอบ้าง
อ๋อเรียนแบบเราเรียนแบบ
แล้วก็โอ้โหเพื่อนก็เซาซีว่าโอ้โหถ้าไม่ได้ในตายจริงนะเนี่ย
ใช่
ก็ตะโกนว่าโอ้ถ้าไม่ได้เนี่ยเพื่อนเราตายนะอะไรเงี้ย
อืม
ท่านเศรษฐีก็ไม่ยอมไม่ให้ แล้วตะโกนกลับมาว่า ถ้าอยากจะได้รับประทานอาหารมื้อนี้เหมือนกับเราเนี่ยต้องมาทำงานที่บ้านเรา3 ปี
โอ้3 ปีเลยเพื่อแค่ถาดอาหารถาดนี้ถาดเดียวนะ
ครับผม ครับถาเดียวต้อง 3 ปี
โอ้ 3 ปีนะครับต้องลงทุนขนาดนั้น
เชื่อไหมฮะ
เชื่อครับ
ว่ายอม
ยอมครับเพราะอภิชาครอบงำแล้ว
ครับยอมโห ยอมเลยต้องมาเอาก็เอาให้
ยอมรับซะโดยดี
เพื่อให้อาหารมื้อนี้ที่เราชอบเนี่ยสมความปรารถนาเนี่ยก็เลยเอายอม
ยอม
ต้องมาทำงานตั้ง3 ปีลาลูกลาเมียมาทำงาน3 ปี ครับ3 ปีทีเดียวเนี่ย
พอเป็นไงครับพอไปอยู่กับเศรษฐีแล้ว
โอ้3 ปีแต่ว่านิทานตรงนี้เขา ชี้ประเด็นให้เห็นเรื่องอวิชชาเขาก็สรุปแค่นี้ว่า
อ๋อ สรุปว่า
คนมันมีความอยาก
อ๋อมีความอยาก
ครับผมเมื่อมีความอยากเนี่ยแม้กระทั่ง
ให้ทำงาน3 ปีตัวเองก็ยังเอา
ครับก็ยังยอมครับ
ก็ยังยอมนะครับ
แต่ว่าอวิชชาในความเพ่งเล็งอยากได้อย่างรุนแรงนะเกิดขึ้นล่อใจภายนอกจนได้นะฮะ
ใช่ครับ
เนี่ยสมกับเนี่ยคำที่นักปราชญ์ท่านสอนเอาไว้อย่างดีว่า ระหว่างอารมณ์กับยาพิษนะครับ อารมณ์กับยาพิษนี่อารมณ์มีพิษร้ายแรงกว่ายาพิษ
เพราะยาพิษเนี่ยบางทีโดนถูกตัวต้องตัวเราเนี่ยเราก็สามารถรักษาหายได้
ครับ ครับแต่อารมณ์แต่ละของคนนะฮะ คือคนเราเวลาทำอะไรเอาอารมณ์เป็นหลักใช่ไหม
ใช่
มันก็ดูร้ายแรงกว่ายาพิษ
ใช่ครับ
เรามาดูเรื่องพยาบาทกันบ้างครับผม
ส่วนพยาบาทนะฮะเจตนาเป็นเหตุปองร้ายคือการคิดกระทำให้ผู้อื่นประสบความพินาศชื่อว่าพยาบาท
ครับ ครับ ครับ
คือทั้งคิดทั้งการกระทำนะครับ ต้องการให้เขาประสบความพินาศหรือฉิบหายนั่นเอง นี่ก็เรียกว่าพยาบาท
นี่เรียกว่าพยาบาท
ครับผม ความคิดปองร้ายของผู้มุ่งจะทำลายชีวิตของสัตว์อื่นตั้งแต่มดและยุงไปจนถึงมนุษย์
ครับ
ว่าขอให้สัตว์เหล่านี้จงพินาศจงวิบัติ ทำอย่างไรหนอสัตว์เหล่านี้พึงพินาศพึงวิบัติไป
อ๋อ นั่นแสดงว่าคิดพยาบาทตั้งแต่สัตว์เล็กๆจนถึงสัตว์ใหญ่
ใช่ตั้งแต่มดเนี่ย
มดยุงจนถึง นู่น วัวกระบือ
ไอ้พวกสัตว์ใหญ่ๆไล่ขึ้นไปนะฮะ
ครับ ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์มีไหม
แต่ว่าปัจจุบันไม่มีฮะ
ไม่มี นะ
ครับพวกช้างพวกอะไรเงี้ยเป็นต้นฮะ
ตรงนี้จัดเป็นกรรมบถทันทีเลยครับ
ครับผมถ้ามีความคิดพยาบาทอย่างนี้
ใช่ครับผมส่วนความโกรธที่ไม่คิดปองร้ายผู้อื่นเนี่ยเป็นเพียงกรรมเท่านั้นคือโกรธเฉยๆครับ
ครับ โกรธเฉยๆจัดเป็นกรรม
เหมือนกับพระอาจารย์ว่าแม้ความโกรธที่มีสัตว์อื่นเป็นเหตุเกิดขึ้นก็ไม่ล่วงเป็นกรรมบถ นะฮะตราบใดที่ยังไม่คิดปองร้ายเขาว่าทำอย่างไรหนอผู้นี้จะพึงพินาศตายไป
อ๋อ
ก็หมายถึงว่า แม้ความโกรธที่มีสัตว์อื่นเป็นเหตุหมายถึงว่าบุคคลนั้นแหละทำให้ความเกิดของเราทำให้ความโกรธของเราเกิดขึ้น แต่ เราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเพียงแค่โกรธเฉย
จัดเป็น
ๆยังไม่เป็นกรรมบถครับ
ยังไม่เป็นกรรมบถ
ครับผมตราบใดที่ ยังไม่คิดปองร้ายเขา ทำอย่างไรหนอผู้นี้จะพึงพินาศตายไปก็นี้ยังไม่จัดเป็นกรรมบถครับ
อ๋อพยาบาทจะสำเร็จได้จะสำเร็จเป็นกรรมบถได้ต้องประกอบด้วยองค์สองอย่างนะครับองค์สองอย่าง
องค์สองอย่างนี้มีอะไรบ้างครับ
ประการแรกคือมีสัตว์อื่น
อ๋อมีสัตว์อื่นเป็นเหตุที่จะทำให้
ครับ ครับ
โกรธใช่ไหมฮะ
ครับผมประการที่สองคิดจะให้สัตว์นั้นถึงความพินาศ
โอ้ยเป็นยังไงจ๊ะ
คือ เอาให้ถึงตายแล้ว
โอ้โหขนาดนั้นเลย
และพยาบาทมีโทษมากนะครับ
กี่ประการเนี่ย
เพราะเหตุสองประการเช่นกันครับผมประการแรกผู้ที่ถูกปองร้ายมีคุณมากประการที่สองผู้ปองร้ายมีกิเลสร้ายแรง
สองประการ
มีกิเลสรุนแรง
ต่อมานะฮะก็คือเกิดความพยาบาทเพราะความคิด10ประการไอ้ที่พยาบาทมันเกิดขึ้นได้มันเกิดขึ้นเพราะความคิด10ประการครับอาจารย์
ครับ ครับ อ๋อก็เกิดมาจากเนื่องเหตุ10ประการ
ใช่ครับผม
ประการแรกว่าไงครับ
ประการแรกของตรงนี้นะครับเขาบอกว่าเขาได้ประพฤติสิ่งที่เป็นความพินาศแก่เราอันนี้คือประการแรกนะครับ
ครับ ครับผม
ประการที่สองเขากำลังประพฤติสิ่งที่เป็นความพินาศแก่เรา ประการที่สามเขาจะประพฤติสิ่งที่เป็นความพินาศแก่เรา
ครับ
ประการที่สี่ เขาได้ประพฤติสิ่งที่เป็นความพินาศแก่คนที่รักที่พอใจของเรา ประการที่ห้าเขากำลังประพฤติสิ่งที่เป็นความพินาศแก่คนที่รักที่พอใจของเราครับ
ครับ ประการที่6ครับเขาจะประพฤติสิ่งที่เป็นความพินาศแก่คนที่รักที่พอใจของเรา ประการที่7เขาได้บำเพ็ญประโยชน์แก่คนที่ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของเรา ประการที่8เขากำลังบำเพ็ญประโยชน์แก่คนที่ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจแก่เราของเรา ประการที่9เขาบำเพ็ญประโยชน์ เขาจะบำเพ็ญประโยชน์แก่คนที่ไม่เป็นที่รักไม่เป็นที่พอใจของเรา ประการที่10บุคคลบางคนย่อมโกรธโดยไม่มีเหตุผล
คืออยู่เฉยๆก็โกรธ
ครับอยู่เฉยก็โกรธโดยไร้เหตุผลครับคือคนไม่มีเหตุผลนั่นเองครับผม
ไม่มีเหตุผล ประทุษร้ายกับบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ
ครับย่อมประสบทุกข์10 ประการนะครับผม
ประการนะครับ 10 ประการประการแรกนะครับ
ครับ
ต้องเจ็บปวดอย่างหนักยากรักษา
2ทรัพย์โภคาเสื่อมถอยค่อยหดหาย
3อวัยวะแตกหักจากร่างกาย
4โรคร้ายเกาะเกี่ยวสุดเยียวยา
5เกิดโรคทางจิตคิดฟุ้งซ่าน
6มีอาการอื้อฉาวถูกกล่าวหา
7อุปสรรคมากมีเข้าบีทา
8ญาติกาที่รักต้องจากไป
9ทรัพย์สินย่อยยับอย่างฉับพลัน
ข้อ10นั้นบ้านเรือนถูกไฟไหม้
ใน 10 ข้อไม่ข้อหนึ่งก็ข้อใด
ใน ข้อไม่ข้อหนึ่งก็ข้อใด
เป็นต้องได้ประสบพบแน่นอน
ต้องได้ประสบ พบแน่นอน ท่านเศรษฐีคนนี้ประสบข้อที่ไหนครับ
ข้อที่ไหนใช่ไหมครับ
ครับ
ญาติกาที่รักต้องจาก
ติกาที่รักต้องจากไปข้อที่ 8 นั่นครับนี่คือความพยาบาทนะครับ
ข้อที่8 นะครับ ก็
เป็นเหตุนำทุกข์ภัยอันตรายมาสู่ตนเองจนได้
ใช่โดยเฉพาะเราอย่าไปพยาบาทอย่าไปทำร้ายกับบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายครับ
ครับผม
ถ้าทำร้ายท่านเหล่านั้นจะได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะครับ10อย่างนะครับ
ครับ 10 อย่าง
ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะครับ
ครับต่อไปเรามาดูเรื่องมิจฉาทิฏฐิกันต่อครับผมเจตนาเป็นเหตุให้เห็นความผิด
ครับ
ให้เห็นผิดเพราะไม่มีการถือเอาความตามเป็นจริง คัดค้านข้อประพฤติปฏิบัติของสัตบุรุษทั้งหมดโดยในเป็นต้นว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผล ชื่อว่ามิจฉาทิฏฐิ
ปกติมิจฉาก็แปลว่าผิดอยู่นะ
ครับมิจฉาทิฏฐิ
ทิฏฐิก็เห็นใช่ไหมเห็นผิด
นะครับมีความเห็นผิด
นิยตมิจฉาทิฏฐินะครับมีอยู่3อย่าง
ครับ
อย่างแรกเลยนัตถิกะทิฏฐิคือความเห็นว่าผลกรรมไม่มีเช่น
ครับ
ผลกรรมเช่นผลของกรรมดีกรรมชั่วไม่มีโรคนี้ไม่มีโรคหน้าไม่มีบิดามารดาไม่มีบุญคุณ
ครับ ครับ
เป็นต้น นะอันที่สองคืออเหตุกะทิฏฐิ
ครับ
ความเห็นว่าไม่มีเหตุคือ เหตุแห่งความเศร้าหมอง หรือความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายไม่มีสัตว์ทั้งหลายเศร้าหมองเองบริสุทธิ์เองทุกข์เองสุขเองไม่มีอำนาจไม่มีกำลัง
ครับ
นะครับก็พูดง่ายๆก็คือว่าทุกอย่างนั้น สำเร็จด้วยตนเองนะครับก็คือ
ครับ
ความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายไม่มี
ครับ
สัตว์ทั้งหลายเศร้าหมองเองบริสุทธิ์เอง อันนี้คือกำหนดเองนะครับกำหนดเอาเอง
ครับ
อันที่สามอกิริยทิฏฐิ
ครับผม
ความเห็นว่าไม่เป็นอันธรรม หมายถึงว่าเมื่อคนทำบาปฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้นนี่ไม่จัดว่าเป็น บาปครับ เมื่อคนให้ทานรักษาศีลเป็นต้นก็ไม่จัดว่าเป็นการทำบุญครับ อกิริยทิฏฐิ ก็คือความเห็นว่ากรรมและผลของกรรมไม่มีนั่นเอง
อ๋อนี่มิจฉาทิฏฐิ3อย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่งล้วนปฏิเสธกรรมและผลของกรรมอย่างสิ้นเชิงนะครับจัดเป็นกรรมบทนะส่วนมิจฉาทิฏฐินอกจากนี้มีสกายทิฏฐินะ20หรือทิฏฐิ62เป็นต้นเป็นเพียงกรรมเท่านั้นนะ มิจฉาทิฏฐิจะสำเร็จเป็นกรรมบทได้นะครับต้องประกอบด้วยองค์2คือ1เรื่องไม่จริง
จริงนะฮะ
ครับ 2เรื่องไม่จริงนั้นไม่เป็นไปตามที่มิจฉาทิฏฐิยึดถือ
อ๋อ
มิจฉาทิฏฐินั้นมีโทษมากเพราะเหตุ2ประการคือ1เพราะมี
อาเสวนะ
อาเสวนะความเสพคุ้นมาก
อ๋อ
พวกเสพคุ้น คือชอบเอาเรื่องไม่จริงมาพูดเล่นจนเกิดความคุ้นตั้งแต่เด็กตั้งแต่ชินมันชินมา
ครับ ใช่ฮะ
ครับพอมันเกิดความชินว่าติดนิสัยมาก็แก้ไม่ได้ นะข้อที่สองเพราะเป็นนิยต
มิจฉาทิฏฐิ
มิจฉาทิฏฐิคือที่บอกมาแล้วเมื่อกี้ตั้งแต่นัตถิทิกะทิฏฐิอเหตุกะทิฏฐิและอกิริยะทิฏฐินะครับ
ใช่ครับ มโนกรรมนะที่เป็นไปในทวารสามคือหนึ่งอภิชาพยาบาทและมิจฉาทิฏฐิทั้งสามนี้จัดเป็นมโนกรรมครับเพราะกรรมเกิดขึ้นจากใจครับ
ครับ ครับ
เพราะเป็นไปทางมโนทวารโดยมากแม้ไม่มีการเคลื่อนไหวทางกายทางวาจา เพียงแต่คิดในใจก็สำเร็จเป็นกรรมบทได้ครับ
ครับ
คือกายก็ไม่เคลื่อนทางวาจาก็ไม่ได้พูดอะไรแต่คิดก็จัดเป็นกรรมบทแล้วนะในสามอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นอภิชาพยาบาทและมิจฉาทิฏฐินี่เพียงแค่คิด
ครับ ครับ
ก็เป็นกรรมบทแล้วไม่ใช่แค่คิดแล้วก็มันแล้วนะฮะ
ครับเพียง ครับแค่คิดก็ผิดแล้ว
แค่คิดก็ผิดแล้วนะครับเนี่ย
แต่นี่แค่คิดก็เป็นกรรมบทแล้ว
ใช่ครับเป็นกรรมบทได้นะครับ
ครับผม ต่อไปเรามาดูเรื่องโทษของอกุศลกรรมบถ10ประการนะครับผมบุคคลประกอบคือประพฤติหรือทำอกุศล10ประการนะครับอย่างนี้ย่อมตกนรกเหมือนกับถูกจับเอามาจับเอาไปวางไว้
คือเหมือนนายนิยบาลเอาไปวางเฉยๆ
ครับ
เหมือนเนื้อย่างเกาหลีใช่ไหมฮะ
ครับก็จับไปวางไว้เลย
จับไปวางให้มันร้อนใช่ไหมฮะ
ครับผม ดังพระองค์ตรัสไว้ในประถมนิรยสัคคสูตรนะครับปัญจมปัณณาสทัศกนิบาตอังคุตตรนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10ประการ ย่อมตกนรกเหมือนถูกจับเอาไปวางไว้ธรรม10ประการอะไรบ้างคือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นฮะหนึ่ง
หนึ่งเป็นผู้ฆ่าสัตว์ครับ
เป็น ครับเป็นผู้มักฆ่าสัตว์
ก็ ถ้าเป็นภาษาบาลีเรียกว่าปาณาติปาตาครับ
ครับผม
มีมือเปื้อนเลือด คือมือเนี่ยไม่สะอาดครับ
ครับคิดประหัตประหารอย่างเดียว
มีแต่เลือด เนี่ยก็อยากจะฆ่าเห็นใครก็อยากจะฆ่า
ครับ ไอ้พวกมีอาชีพฆ่าวัวฆ่าหมู
อะไรเนี่ยฮะ
โอ้
พวกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์
ครับผม
นะฮะสัตว์ตรงนี้ก็รวมไปถึงมนุษย์ด้วยนะครับสัตว์ประเสริฐไงมนุษย์
ครับผม ข้อที่สองมักเป็นผู้ถือเอา
เป็นยังไงครับถือเอา
คือ อทินนาทานานจัดอยู่ในศีลข้อสองครับสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ แต่ว่าของนั้นจะอยู่ในบ้านเขาหรือที่ไหนๆก็ตามเป็นผู้ถือเอาสิ่งของนั้นด้วยจิตคิดขโมย เอาละวะเขาวางไว้ก็ไม่มีใครกระเซ็ตเราเลยงานนี้
วิสาสะเลย
ครับผมเอาไปเลย
ไม่ว่าของเจ้าของเขาจะลืมไว้ที่ป่าก็ถือว่าเสร็จ
ครับถ้าเขาลืมไว้ถ้าเราคิดจะเอาคิดจะขโมยก็นั่น
ได้เลย
ครับผม
ก็กลายเป็นว่าผิด
ครับ
จังๆเลยใช่ไหมฮะ
จังๆเลยครับ ข้อที่สามเป็นผู้มักประพฤติผิดในกาม
เป็นยังไงครับ
จะผิดเพราะการนอกใจคู่ครอง มีชู้ของตนเพราะ ผิดเพราะล่วงละเมิดคู่ครองของผู้อื่น
โอ
ห้รือผิดเพราะล่วงละเมิดต่อบุคคลที่ตนไม่มีสิทธิ์ที่จะทำเช่นนั้นก็ตาม
ข้อที่สี่นะครับเป็นผู้มักกล่าวเท็จ
ครับ
คือตนไม่รู้บอกว่ารู้ไม่เห็นบอกว่าเห็น
ครับ อืม
หรือรู้บอกว่าไม่รู้เห็นบอกว่าไม่เห็น
อืม ครับ
ก็พูดง่ายคือโกหกทั้งเพ
ครับ โกหกทั้งเพ
คือใครถามว่า สมมติเราไปลักของเขามางี้ฮะ
อ่า
ลักของมาหรือเปล่าทั้งที่ตัวเองทำนะ
อ่า
เปล่าผมไม่ได้ลักผมอยู่ที่บ้าน
อืม
นี่ก็เข้าข่าย
เข้าข่าย
โกหก
อืม
หรือบอกว่ารู้ เห็นเพื่อนลักไหม
อืม
จริงๆคนเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์รู้ว่าคนเนี้ยลักรู้ว่าเพื่อนเขาลักขโมย
อ่า อ่า
ก็บอกว่าเปล่าผมไม่เห็น
ไม่เห็นไม่รู้
ไม่รู้
เพราะอะไรเพราะเห็นแก่อามิตรเห็นแก่
แต่ลาภเห็นแต่ส่วนแบ่ง
เขาจ้างไงอามิตรจ้างไงก็เลยบอกไม่รู้ไม่เห็น
ก็กลายเป็นว่าผิดศีล
ครับผิดศีลข้อที่ 4 เลยครับ
โอ้ข้อที่สี่นะครับ
ครับผม
ฉะนั้นอย่าไปพูดโกหกนะครับ
ข้อที่ 5เป็นผู้พูดทำลายความสามัคคี ฟังจากฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายโน้นฟังจากฝ่ายโน้นมาบอกฝ่ายนี้นะครับเพื่อให้เขาแตกสมัครสมานความสามัคคีกัน
ลองยกตัวอย่างเป็นยังไง
อย่างเช่น
อย่างเช่นนะ
เพื่อนเขาดีกันอยู่แล้วเขาก็รั
กลุ่มเนี้ยดีกันอยู่แล้ว
กกันอยู่แล้วแต่ตัวเอง เราต้อง
อิจฉาตาร้อน
หาเรื่องสนุกสนุกดีกว่ามาทำให้เขาแตกความสามัคคีกันว่า
ยังไงนะ
นี่เขารักกันดีหรืออาจจะมันไส้แล้วหน่อย
มันไส้นะฮะ
เอาแล้วก็ ไปบอกเขาเอ้ย
คนนี้เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้นะจริงๆเนี่ยต่อหน้าเราเป็นอย่างนี้แต่ว่าลับหลังนินทานั่นสารพัดสารเพนั่นด่าว่าเราอะไรอีกแล้วก็ไปบอกฝ่ายทางนู้นต่อว่าเอ้ยคนฝั่งนี้กันอย่างนี้นะนิสัยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะ
ใส่ไฟว่างั้นเถอะใส่ไข่ใส่โจ๊กเข้าไป
ใส่ไฟครับ ครับผมใส่ฟืนก่อไฟจุดไฟเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับนี่ พูดให้เขาทำลายสามัคคีกันเนี่ย
คือเขาฟังพวกเขาต้องเชื่ออยู่แล้วใช่ไหมฮะ ก็กลายเป็นว่า ไอ้คนเนี้ย
ครับ
ผิดอย่างจังเลยใช่ไหม
ผิดเลยครับเป็นผู้พูดทำลายความสามัคคีนะครับ
โอ้โหทำให้สงฆ์แตกจากกันด้วยนะเนี่ย
ครับยิ่งถ้าทำให้สงฆ์ยิ่งในเรื่องของคณะสงฆ์เลยนะทำให้แตกแยกเนี่ยกรรมหนักนะครับผม
ใช่ฮะ กรรมหนักนะครับเป็นอนันตริยกรรมด้วยนะ
ครับผมส่วนข้อที่6เป็นผู้พูดวาจาที่แผ่ไปเผาผลาญหัวใจของผู้ฟัง คือเอาคำที่แบบ
หยาบคาย
หยาบคายบ้างพูดแล้วเขาสะเทือนใจบ้างพูดแล้วทำให้เขาแบบ
อ๋อ
ร้อนใจอ่ะ
เจ็บแสบ
ครับเผาใจของคนอื่น เป็นคำพูดบาดหูบาดตาเผ็ดร้อนกระทบกระเทียบเปรียบเปรยทำให้ผู้ฟังเกิดความโกรธและฟุ้งซ่าน
เมื่อฟังคำที่เขาโดนด่ามาฟุ้งซ่าน ฟุ้งซ่านแบบไหนครับ
โอ้ฟุ้งซ่านก็มาคิดหนักเลยโอ้โห
โอ้กู
ใช่ ไปคิดหนักเรื่อยอะไรเงี้ยคิดไปเรื่อย คือพอโดนว่าโดนเปรียบเปรยแล้วโหไอ้คนที่โดนก็มาคิดหนักอะไรเงี้ย
คิดหนักบางทียังใจน้อยก็มีใช่ไหม
แล้วก็เป็นคำที่หยาบคายบ้าง
ใช่
คำเผ็ดร้อนบ้างนั้นต่างๆนานานี่ครับ
เป็นผู้พูดทำลายความสุขนะและประโยชน์ที่สัตบุรุษพึงได้รับคือพูดคำที่กำจัดทางแห่งประโยชน์และความสุขนั้นไม่รู้กาลเทศะ
ครับผม ครับ
พูดปราศจากอรรถธรรมหรือวินัยอย่างใดอย่างหนึ่งก็ คือพูดแบบไหนครับ
ครับ
คือพูดไร้สาระนั่นเอง
ทำลายความสุขเขา
ใช่ครับพูดแบบทำลายความสุขเขาแล้วก็
ไม่รู้จักกาลเทศะ
พูดปราศจากอรรถและธรรมครับไปเรื่อยเปื่อย
เรื่อยเปื่อย
ไม่มีสาระไม่มีแก่นสารครับ
ครับหาอรรถหาธรรมไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
นี่แหละครับ
นะ
เป็นผู้มากไปด้วยความละโมบ
โอ้
นั่นข้อที่ 8นะครับจ้องหาเอาของคนอื่นมาเป็นของตน
อันนี้เรา คือเพ่งเล็งนั่นเองใช่ไหมฮะ
ครับเพ่งเล็งอยากจะได้หาวิธีการยังไงก็ได้ให้ของตรงนั้นมาเป็นของเรา
ทำอย่างไรหนอรถเบนซ์ของนี้จะเป็นของเรา คิดไปงั้นนะฮะ
อะไรเงี้ยนะฮะ ข้อที่9เป็นผู้มีใจพยาบาท นะ นั่นหมายความว่ามีความคิดประทุษร้าย ขอสัตว์เหล่านี้จงถูกฆ่าจงถูกจองจำจงหายสูญจงพินาศอย่าได้อยู่ในโลกนี้
คือว่าพูดง่ายๆคือว่าอย่าให้ได้เห็นหน้ากันเลย ไป พินาศไปซะ
ครับ
อย่าให้เห็นหน้า ยิ่งอยู่แล้วยิ่งเบื่อยิ่งเซ็งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับเห็นแล้วรู้สึกบาดหูบาดตาระคายเคืองระคายผิวทีเดียวข้อที่10เป็นผู้มีความเห็นผิดมีทัศนะที่วิปริต การให้ทานไม่มีผลบูชาไม่มีผล บวงสรวงไม่มีผลเนี่ยเส้นสวงไม่มีผลผลวิบากกรรม
ทำดี
ผลวิบากของกรรมดีกรรมชั่วไม่มีโลกนี้โลกหน้าไม่มี คุณพ่อคุณแม่ไม่มีคุณ
โอ้โหอันนี้พวกนี้คิดได้ไงที่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีคุณเนี่ย
เนี่ย ครับ ครับพ่อแม่ไม่มีคุณ
จริงๆแล้วท่านให้กายเนื้อเรามานี่ถือว่ามีบุญโขแล้ว
ครับบุญโข
ใช่ฮะ
ครับ เนี่ย
ฉะนั้นเนี่ย <clears throat> ทั้ง10อย่างเนี่ยก็คือเป็นจัดเป็น
ครับ 10 อย่าง
อกุศลกรรมบถนะฮะแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้ว่า
กรรมบถ 10 นะครับผม
พูดถึงอกุศลกรรมบถ10ครับ
ครับ
ท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยธรรม10ประการเหล่านี้ย่อมตกนรกเหมือนถูกจับเอาไปวางไว้
ครับ
ก็บุคคลไหนก็ตามที่ ประพฤติเนี่ยฮะ อกุศลกรรมบถ10เนี่ย
ครับ
ก็ตกนรกเหมือนบุคคลจับไปวางไว้ครับ
ที่โดนนายนิรบาลจับไปวางไว้เลยทีเดียว
เหมือนเนื้อย่างเกาหลีครับที่เราตะเกียบไป จิ้มเนื้อแล้วไปวางไว้ตรงที่ร้อนๆครับ
ครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้น่าศึกษาน่าเอา ฟังแล้วก็สอนลูกสอนหลานไปประพฤติปฏิบัติกัน
อันนี้ เป็นกรรมบถนะครับเป็นกฎแห่งกรรมด้วยนะ
ครับ กฎแห่งกรรมด้วยนะ ครับ
Law of กรรมาครับ
ครับผม
เรื่องกฎแห่งกรรมใช่ครับ
เราพบกันวันละครึ่งชั่วโมงครับ
วันละครึ่งชั่วโมงนะครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่2ส่วนพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่3 แล้วก็วันที่ 4
พรุ่งนี้จะขึ้นวิชา กรรมบถเหมือนกันแต่อยู่ในเนื้อหาของ
ครับ
กุศลกรรมบถ10ครับ
ครับผม
ส่วนกุศลกรรมบถ10นั้นจะเป็นเช่นไรนั้นพรุ่งนี้เราต้องติดตามรับชม
ครับ ติดตามกันแล้ว
นะฮะ
สำหรับวันนี้หมดเวลาอาตมาภาพทั้งสองรูปอาตมาภาพพระมหาประพฤติพุทธิชโยและ
อาตมาภาพพระมหาสรรเสริญสุตตชโย
เราทั้งสองรูปก็ขออำลาญาติโยมทุกท่านไปก่อน
ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่นักศึกษาจงทุกประการเทอญ
ขอเจริญพร
ท่านผู้ชมได้รับความรู้เรื่องอกุศลกรรมบถทางวจีกรรม มีพลุสวาจา คือพูดคำหยาบ สัมผัปปลาปะ คือพูดเพ้อเจ้อ ส่วนทางมโนกรรมมีอภิชฌา คือโลภอยากได้ของคนอื่น พยาบาท คือคิดปองร้ายเขา มิจฉาทิฏฐิเห็นผิดจากคองธรรม เป็นนั้นว่าทุกท่านได้รับความรู้เรื่องอกุศลกรรมบถ 10 ครบแล้วนะคะ ในวันนี้รายการธรรมศึกษาของเราได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ